รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมปรมีแสวงรุตนะครับกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยปีที่ 3 กันอีกเช่นเคยนะครับบ่ายๆวันเสาร์แบบนี้เราจะมาติดตามดูเทคโนโลยีที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับในปัจจุบันนี้คนหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นอาหารที่รับประทานนั้นถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งผักปลอดสารพิษนั้นได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นกว่าในอดีตนะครับเนื่องจากหาซื้อง่ายแต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามีผักปลอดสารพิษอีกประเภทหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดผักปลอดสารพิษเลยทีเดียวเพราะขั้นตอนการผลิตนั้นแทบจะไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับขั้นตอนที่ว่านี้เขาเรียกกันว่าเกษตรอินทรีย์วิธีการทำเกษตรอินทรีย์เขาทำกันอย่างไรปลอดภัยจริงหรือไม่ติดตามกันได้ในช่วง Science Hit ครับ
ช่วง Science Hit ด้วยบทบาทและภารกิจหลักในการเป็นมหาวิทยาลัยด้านการเกษตรอย่างแท้จริง มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ จึงใช้พื้นที่ส่วนใหญ่ของมหาวิทยาลัยเป็นแปลงสาธิตในการเพาะปลูกพืชเกษตรหลากหลายชนิด เป็นแปลงทดลองพืชผลทางการเกษตรเพื่อใช้ในการเรียนการสอนแก่นักศึกษาในสถาบัน เป็นห้องเรียนธรรมชาติเพื่อให้เรียนรู้ และได้ประสบการณ์จริง ในการศึกษาด้านการเกษตรอย่างแท้จริง จากความสนใจด้านการเกษตรเป็นพื้นฐานมาตั้งแต่เด็ก และเมื่อเข้ามหาวิทยาลัยก็เลือกที่จะเรียนทางด้านการเกษตร ดังนั้นปัจจุบัน อาจารย์ประสิทธิ์กาบจันทร์ นักวิชาการเกษตร สำนักวิจัยและส่งเสริมวิชาการเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ จึงยังคงทำงานด้านนี้มาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาเรื่องการเกษตรอินทรีย์ แม้เกษตรอินทรีย์จะยังดูเป็นเรื่องใหม่สำหรับเกษตรกรไทย แต่เพื่อให้เกษตรกรได้รู้จักกับการปลูกพืชผักเกษตรอินทรีย์ รู้จักการปลูกผักปลอดภัย ลดการใช้สารเคมีเพื่อความปลอดภัยของเกษตรกรเอง และได้พืชผักที่ไม่มีสารเคมีส่งกับผู้บริโภค จากแนวคิดเกษตรเคมีสู่เกษตรอินทรีย์ไร้สารเคมี เพื่อผลักดันให้เป็นรูปธรรมและสามารถทำได้จริง คลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ดำเนินการถ่ายทอดเทคโนโลยีกระบวนการผลิตพืชผักเกษตรอินทรีย์ให้กับกลุ่มเป้าหมาย โดยมุ่งเน้นให้เกษตรกรรู้จักกระบวนการผลิตพืชผักเกษตรอินทรีย์อย่างครบวงจร ทั้งปลูกผักและทำปุ๋ย โดยให้วิทยากรในมหาวิทยาลัยลงพื้นที่อบรมชาวบ้านให้รู้จักเทคนิคการปลูกพืชผักแบบเกษตรอินทรีย์ที่ถูกต้อง จากพื้นที่เป้าหมาย 4 แห่ง คือเทศบาลตำบลเจดีแม่ครัว เทศบาลตำบลป่าไผ่ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย และองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริม การลงพื้นที่เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีจะมีทั้งอบรมการทำปุ๋ยหมัก การปลูกผักเกษตรอินทรีย์ การลดต้นทุนการผลิต โดยเน้นการผลิตพืชผักปลอดภัยเพื่อการบริโภคในครัวเรือน ที่เหลือเพื่อจำหน่ายในชุมชน จากความสนใจและความสำเร็จที่เกิดขึ้น จะนำไปสู่การสร้างศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์แบบครบวงจรในชุมชน เพื่อเพิ่มจำนวนเกษตรกรที่สนใจให้มากขึ้น
คุณผู้ชมครับเกษตรอินทรีย์นั้นเป็นเกษตรที่เน้นในเรื่องของการพึ่งพาตนเองนะครับใช้แรงงานตนเองให้ได้มากที่สุดนั่นก็เพื่อลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มคุณภาพให้กับผลผลิตนั่นเองแต่จะทำได้นั้นจะต้องมีการใส่ใจทุกรายละเอียดและทุกขั้นตอนเรียกได้ว่าเริ่มตั้งแต่การเลือกพื้นที่ในการทำการเกษตรเลยก็ว่าได้ครับ
3 ทศวรรษแห่งการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคม เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย 30 ปีกระทรวงวิทย์ สร้างงาน สร้างเงิน สร้างคุณภาพชีวิต ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าการปลูกผักแบบเกษตรอินทรีย์นั้นมีความแตกต่างจากเกษตรปลอดภัยนะครับเนื่องจากเกษตรอินทรีย์นั้นจะดูแลทุกขั้นตอนการผลิตให้ปลอดภัยจากสารเคมีตั้งแต่การเตรียมดินไปจนถึงการได้มาซึ่งผลผลิตนะครับวิธีการนั้นที่ถูกต้องเขาทำกันอย่างไรในช่วงนี้เราจะไปติดตามดูกัน
ช่วง Science Hit ที่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์แม่แฝกอำเภอสันทรายจะเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ของชาวบ้านในชุมชนโดยที่นี่จะมีองค์ความรู้หลากหลายเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ครบวงจร ที่คลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้มาถ่ายทอดให้ ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้จะมีทั้งปราชญ์ชาวบ้านที่มีประสบการณ์การทำเกษตรอินทรีย์มาก่อนและที่เพิ่งเริ่มต้นมาร่วมพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แต่เดิมพื้นที่อำเภอแม่แฝกเป็นพื้นที่หลักในการปลูกมันฝรั่งของจังหวัดเชียงใหม่ การเพาะปลูกส่วนใหญ่จะใช้สารเคมีเป็นหลัก ทำผืนดินเสื่อมโทรม เกษตรกรได้รับผลกระทบจากสารเคมีแต่กว่า 6 ปีหลังจากคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ได้นำการเพาะปลูกพืชผักเกษตรอินทรีย์เข้ามาทดแทน ทำให้เกษตรกรบางส่วนหันมาปลูกผักแบบอินทรีย์มากขึ้น
อาจารย์คะในการไถแปลงหรือว่าไถพรวนดินค่ะเราต้องมีการเตรียมแปลงระยะยังไงบ้างคะ
ในการที่เราจะทำแปลงหรือว่าเราจะปลูกพืชเนี่ยเราต้องรู้ว่าระยะการปลูกของพืชน่ะมันมีระยะเท่าไหร่คือ1สมมติว่าเราจะปลูกแตงเนี่ยปกติแล้วระยะแถวแล้วเขาควรจะประมาณ
ค่ะ
80 ถึง 1 เมตร
ค่ะ
นะ ส่วนระยะต้นก็ประมาณ 40นะไม่เกิน 50 เซนติเมตรเพราะว่า
ค่ะ
ในการที่เราทำแปลงอย่างนี้นะมันจะสะดวกต่อการปฏิบัติงานของเกษตรกร แล้วก็ ระดับแสง ถ้าหากพืชมันโตขึ้น โตขึ้นพืชมันสูงสูงปุ๊บนะถ้าหากมันชิดกันปั๊บนะแสงระดับแสงระหว่างการที่ส่องระหว่างที่ต้นมันปุ๊บมันจะทำให้รับแสงไม่ทั่วถึงจากนั้น
ค่ะ
เราก็ต้องนำปุ๋ยหมักจะเป็นปุ๋ยหมักมูลสัตว์จะเป็นปุ๋ยหมักระบบกรองเติมอากาศที่เราทำอยู่นั้นนะ
ค่ะ
โรยไปบนข้างบน ไปบนพื้นให้มันตลอดไปจากนั้นก็นำ น้ำปุ๋ยหมักชีวภาพที่เราทำจากหอยเชอรี่ทำจากผลไม้อะไรก็ได้ฮะ ผสมน้ำในอัตราส่วนที่เรา ลดลงไปดินคือส่วนมากเขาจะนิยมประมาณ1ต่อ500นะฮะ1ต่อ500ลดลงไปข้างบนแปลงจากนั้นก็ทำการกลบดินคือกลบปุ๋ยหมักเพื่อให้อยู่ใต้ดิน
ค่ะ ค่ะ
ฮะกลบใต้ดินเสร็จแล้วก็ เอาพลาสติกหรือว่าเห็นนะฮะเป็นพลาสติกที่มีสีดำและมีสีทองมี2ชั้นครับ
ค่ะ
ข้างใต้เป็นสีดำข้างบนนี่จะเป็นสีขาวๆนิดนึง
ค่ะ
นะฮะเอาคลุมพลาสติกเนี่ยสามารถ รักษาระดับความชื้น ในดินให้อยู่คงนานเมื่อเราใส่น้ำลงไปในแปลง 2การควบคุมวัชพืช
แล้วในการคลุมพลาสติกแบบนี้คือเราคลุมไปจนพืชโตถึงขั้นไหนหรือว่าจนกว่าเก็บเกี่ยวหมดเลยคะ
เราจะคุมตั้งแต่ก่อนปลูก
ค่ะ
จนอายุของพืชนะตลอดการเก็บเกี่ยวพลาสติกนี่สามารถใช้ในการปลูกพืชนะหรือปลูกแตงกวาหรือปลูกอย่างอื่นนะ ได้อีกประมาณ2รอบครับคือ2ครั้ง2ครั้งเนี่ยมันจะประหยัดค่าแรงงานและค่าเตรียมดินนะได้มากทีเดียวนะ
ค่ะ
ที่ ผมขอย้อนไปนิดนึงว่าเรื่องการใส่ปุ๋ยหมักนะ
ค่ะ
ปกติแล้วในการที่ เคยทดสอบมาแล้วว่า เราจะใส่ปุ๋ยในระดับขนาดไหนในดินเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราจะปลูกพืชอะไรลงไป
ค่ะ
นะปกติแล้วใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักลงไปนะ ปริมาณ2กิโลหรือว่า 2-4 กิโล ต่อตารางเมตร
ค่ะ
เพื่อจะเป็นผลในการตอบสนองพืชคือเราเตรียมดินครั้งเดียวสามารถปลูกพืชได้2ครั้ง
แล้วพอเราทำแบบนี้แล้วเราต้องทิ้งไหมคะต้องทิ้ง การคลุมดินไว้ก่อนหรือว่าสามารถที่จะลงกล้าปลูกได้เลยคะ
ที่หลักในความจริงแล้ว ถ้าหากเราใช้น้ำหมักลงไปปั๊บนะถ้าเราใช้ในระดับของความเข้มข้นน้อย
ค่ะ
เราก็สามารถเจาะนะเจาะรูคือเห็นไหมฮะเจาะรูที่เราจะปลูกพืชเราจะเจาะรูตามขนาดหรือว่าตามชนิดของพืชถ้าหากว่าเป็น
ค่ะ
แตงกวาแล้วก็เจาะ ให้ห่างกันประมาณ40 เซนติเมตรนะต่อหลุมต่อหลุมนะฮะแล้วถ้าหากเป็นพืชอย่างมะระ มะระนี่ต้องให้ห่างคือมะระนี่เป็นต้นที่โตมากก็อย่างน้อยก็80 เซนติเมตรต่อหลุมต่อหลุมไปฮะ
ค่ะ อาจารย์คะและอย่างในการปลูกพืชอะค่ะเราสามารถทำได้กี่วิธีคะ
วิธีการปลูกพืชนะมันจะขึ้นอยู่กับชนิดของพืชนะครับ
ค่ะ
อย่างแตงกวาเนี่ยนะครับอย่างแตงกวาเนี่ยเราสามารถปลูกได้2วิธีคือ 1เราเพาะเมล็ดก่อนให้เป็นต้นกล้าอย่างนี้แล้วก็นำมาปลูกนะครับและอีกอันหนึ่งคือเราเตรียมหลุมเสร็จเราสามารถหยอดเมล็ดลงไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หยอดเมล็ดลงไปแล้วก็รดน้ำก็อีกสักประมาณสัก3วัน5วันก็เห็นแล้วว่า เมล็ดพันธุ์มันจะงอกขึ้นมานะฮะต่อจากนั้นปุ๊บเราก็ดูแลรักษามีการดูแลรักษาต่อไป
ค่ะ
หลังจากปลูกได้ 5-7 วัน ควรใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพผสมน้ำลดที่โคนต้น อัตราส่วน 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร รดติดต่อกัน 3-5 ครั้ง และฉีดพ่นที่ใบด้วยในอัตราส่วนผสม 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร และป้องกันแมลงด้วยการฉีดพ่นน้ำหมักสมุนไพร 7 วันต่อครั้ง จากนั้นทิ้งไว้จนสารสมุนไพรหมดฤทธิ์จึงเก็บผลผลิต การเก็บเกี่ยวผักอินทรีย์ไม่ควรเก็บเกี่ยวที่แก่เกินไป เพราะผักที่มีอายุไม่มากจะมีสารอาหารมากกว่า และควรเก็บในช่วงอากาศเย็นๆ จะทำให้ได้ผักมีคุณภาพมากกว่า
ถึงระยะเวลาเก็บเกี่ยวค่ะเราจะมีวิธีการเก็บเกี่ยวแต่ละชนิดยังไงบ้างและโดยเฉพาะเป็นพืชเกษตรอินทรีย์นี้ต้องมีวิธีการเก็บเกี่ยวเฉพาะไหมคะ
วิธีการเก็บเกี่ยวนะมันขึ้นอยู่กับชนิดพืชนะครับเพราะพืชชนิดต่างๆมีอายุต่างกัน
ค่ะ
การเก็บนะควรจะเก็บตอนเช้า
ค่ะ
ฮะตอนเช้าคือไม่ได้ใช้เช้าตรู่นะครับคือเช้าที่พอมีแสงอาทิตย์นะเราจะรู้ว่าเป็นอะไรผลผลิตนี้พอดีไหมนะฮะแล้วก็จากการเก็บที่แสงอาทิตย์ยังอ่อนอยู่ก็รีบนำเข้าลงแพ็คหรือว่า ในร่มเพื่อว่าเราจะได้ ทำการทำความสะอาดคัดบรรจุของเขาเพื่อหรือไม่ก็ คัดบรรจุทำความสะอาดเสร็จแล้วก็แพ็คถุงเตรียมส่งตลาดได้
อาจารย์คะอย่างแปลงนี้ดูแล้วเป็นพืชเกษตรแบบผสมผสานอาจารย์ลงพืชชนิดไหนไว้บ้างคะ
ที่ ให้คำแนะนำเกษตรกรในพื้นฐานนะ ในเรื่องของการทำระบบเกษตรอินทรีย์หรือว่าเกษตรปลอดภัยนะ
ค่ะ
ที่ผมได้เรียนมาแล้วว่าเราต้องอิงระบบเศรษฐกิจพอเพียง นะระบบเศรษฐกิจพอเพียงนี้คือการปลูกพืชหลายชนิดอยู่ด้วยกันในแปลงนี้ก็จะมีมะระจีนครับ
ค่ะ
มีบวบเหลี่ยมแล้วมีถั่วฝักยาว
ค่ะ
ส่วนโน่นก็คือกระเจี๊ยบเขียวครับ
ค่ะ
ที่ต้นสูงๆนั่นก็คือแคครับต้นแคดอกแคนะฮะเนี่ยที่ต้นเป็นต้นดอกแค
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าที่เกษตรกรเขาทำอย่างนี้นะเพราะว่า เขารู้ว่าในการที่ตลาดมีความต้องการนะ ตลาดต้องการนะคือ ลุงพรมมา มีแม่บ้านเป็นแม่ค้านะเป็นผู้ขายผลผลิตให้ลุงพรมมาแต่ว่าเขารู้ว่าที่ตลาดนะลูกค้าต้องการอะไร
อืมค่ะ
เขาไม่นำมะระมาขายทั้งหมดเขาจะนำมะระไปขายนิดนึงวันนี้บวบนิดนึง ทาง ถั่วฝักยาวนิดนึงก็รวมกันเป็นหลายๆชนิดให้ลูกค้าตามที่ลูกค้าต้องการ
จากเกษตรเชิงเดี่ยวมาสู่เกษตรอินทรีย์แบบผสมผสาน ลุงพรหมมาเป็นเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการปลูกพืชผักแบบเกษตรอินทรีย์ของคลินิกเทคโนโลยีแม่โจ้ หลังจากที่เคยรับรู้ถึงข้อดีของการปลูกผักเกษตรอินทรีย์มาก่อน อีกทั้งการใช้สารเคมีที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ทำให้หันมาศึกษาเรื่องเกษตรอินทรีย์อย่างจริงจังเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมา
แรกๆมาก็ เรา ก็หาองค์ความรู้จากหนังสือก่อน หลังจากนั้นมากับทาง มหาลัยแม่โจ้เนี่ยเข้ามาส่งเสริม ว่า คนจะทำเกษตรอินทรีย์ คนก็ทำเกษตรที่ปลอดภัยผักปลอดภัยไปก่อน ก็ครั้งแรกก็ยังไม่ค่อยยอมรับกันใช้เวลาถึงเกือบ5 ปีอาจารย์มาซีไปอยู่ตรงนี้5 ปีก็กว่าเกือบ6 ปีมานี่แหละ คือพยายามจะ กลุ่มเราบอกทางกลุ่มทางลุงเนี่ยบอกลุง บอกว่าอาจารย์ผมไหวแล้วครับมันผมเหนื่อยเหลือเกินผมถึงจะเหนื่อยก็มีความสุขแต่ขณะนี้ละหนึ่ง อาจารย์พยายามเน้นให้ได้บอกว่าพยายามที่สุดว่าคือมันลดต้นทุนลงให้ได้ ทุกวันเราปลูกผักเราก็ต้องเป็นหนี้เขาตลอด ทุกวันเป็นหนี้เขาตลอดเพราะว่าที่ปลูกผักเชิงเดี่ยวเนี่ย ส่วนมากลุงจะปลูกผักอย่างน้อยเนี่ยประมาณ10 กว่าชนิด อยู่ด้วยกันก็มีทั้งผักบุ้งถั่วฝักยาวแล้วก็ถั่วพูแล้วก็ทุกวันนี้มีบวบเหลี่ยม ลุงใช้วิธีการในการปลูกผัก อย่างของเขาเนี่ยเขาจะปลูกทั้งแปลงเนี่ยเขาใช้แตงหมดเลย แล้วไปขายให้กับนายทุนไว้ ขายนายทุนเลย แล้วไปส่งให้นายทุน นายทุนบอกราคาเท่าไหร่ยังบอกว่านั่นคือราคาเท่าไหร่ อย่างวันนี้เราเก็บแตงได้3 กระสอบ ได้ประมาณสัก100 โล ถามว่าราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยแล้วลุงก็เลยหันว่าเอ๊ะอย่างนี้มันก็เอาเปรียบเหมือนกันเอาไป แต่ลุงก็ขายเอง ลุงจะบอกไปขาย นอกประเด็นพอลุงปลูกทุกอย่างลุงก็กินทุกอย่างทุกวันนี้ก็ไปเป็นวิทยากรสอนโรงเรียนเกษตรกรแต่ละหมู่บ้านรุ่นที่1ที่นี่ที่2หมู่5ที่3หมู่6ก็พยายามไปสอนเป็นเดือนเดือนก็ประมาณ เดือนหนึ่ง ประมาณ5 อาทิตย์
อย่างไรก็ตามในระยะเริ่มต้น แม้จะให้เกษตรกรผลิตพืชผักเกษตรอินทรีย์เพื่อบริโภคในครัวเรือนเท่านั้น แต่เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร อีกทั้งผู้บริโภคเข้าถึงพืชผักเกษตรอินทรีย์ได้ง่าย มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จึงเปิดพื้นที่บางส่วนของมหาวิทยาลัยเป็นตลาดนัดพืชผักเกษตรอินทรีย์เพื่อให้ผู้ผลิตพบผู้บริโภคโดยตรง
อาจารย์คะพอพูดถึงเรื่องของตลาดค่ะทราบมาว่าทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยก็มีส่วนช่วยในการสนับสนุนเรื่องของตลาดด้วยตรงนั้นมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ครับ ครับ มหาลัยแม่โจ้เราก็คิดกันมาว่าทำยังไงเนาะเราจะสร้างเวทีสร้างตลาดให้กับชาวบ้านได้ ดำเนินการต่อไป
ค่ะ
ก็เลยมีโครงการคิดโครงการกระทำกันมานะคือคิดต่อเนื่องทำต่อเนื่องว่าจะทำยังไงให้มันดีขึ้น ทาง ผู้บริหารหรือว่า ในคณาจารย์นั้นก็เลยบอกว่าให้ทำกับตลาดให้เกิดขึ้นมาในแม่โจ้เพื่อ หนึ่งมุ่งเน้นเกษตรกรที่ทำพืชผักในระบบปลอดภัย ระบบปลอดภัยนี่คือระบบเตรียมที่จะเป็นระบบเกษตรอินทรีย์ให้เต็ม 100% ครับเพราะว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็ต้องเริ่มจากระดับ1ระดับ2ระดับ3ก็จะเป็นระดับที่สมบูรณ์คือระดับ4นะ
ค่ะ ค่ะ
จุดหมายตรงนี้คือสร้างตลาดเกษตรอินทรีย์ให้เป็นตลาดกลาง ของเกษตรกรในจังหวัดเชียงใหม่หรือภาคเหนือ
เกษตรกรนี่สนใจไปออกร้านกับเราเยอะขนาดไหนคะ
คือก่อนที่เราจะเปิดตลาดนะเราได้เชิญกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในอำเภอต่างๆ และ จังหวัดใกล้เคียง
ค่ะ
มา แสดงความคิดมาเสนอแนวความคิดว่าจะทำยังไง ให้เรามีร้านผลผลิตแล้วเราจะขายผลผลิตยังไงเราพูดคุยกันหมดจากวันนั้นมาปุ๊บก็มาเป็นตลาดแล้วก็เราก็มีเกษตรกรมา คิดว่า จากที่วันแรกมาถึงวันนี้นะเกษตรกรก็ประมาณ 30-50 ราย
และส่วนของผู้บริโภคค่ะที่เข้ามาจับจ่ายในตลาดของเกษตรอินทรีย์เขามีผลตอบรับหรือว่ามี feedback ยังไงบ้างคะ
ครับในช่วงปัจจุบันนี้เป็นช่วงที่เราเริ่มทำแล้วก็ตามที่ ผมได้ติดตามดู ลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคที่เข้ามาซื้อขาย
ค่ะ
ในวัน ในตลาดที่มหาลัยจัดขึ้นในวันพุธทุกวันพุธนะทุกวันพุธแล้วก็ ผู้ค้าก็นำผลผลิตที่ทำ ไปขายมีบุคคลทั้งภายนอกภายในบุคคลภายนอกภายในคือบุคลากรของมหาลัยก็ไปซื้อ
ค่ะ
ไปจับจ่ายกันแล้วก็บุคคลภายนอกคือ ผู้ที่อยู่ตาม พื้นที่รอบๆของมหาลัยแม่โจ้น่ะ
ค่ะ
ก็ได้รับข่าวได้ทราบข่าวแล้วเขาก็มาซื้อกันเพื่อเขาว่าไงเขาตอบว่าเขาบอกว่า อาจารย์ช่วยทำให้นะให้มันยั่งยืนนะเนี่ยพวกผมจะมาซื้อจะไปเป็นผู้อุดหนุนตลอดเพราะว่าอยู่ใกล้แม่โจ้น่ะต้องได้กินอาหารที่ปลอดภัยอาหารที่ดี
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าความสำเร็จค่ะของการปลูกพืชระบบเกษตรอินทรีย์นะคะที่ทางคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้มาถ่ายทอดความรู้ให้กับกลุ่มเกษตรอินทรีย์ตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ากว่าจะได้ผักจากระบบการปลูกแบบเกษตรอินทรีย์นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว จะเห็นว่าทุกขั้นตอนนั้นจะไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับและถึงแม้ว่าวันนี้เกษตรอินทรีย์นั้นจะไม่ได้รับความนิยมมากนักแต่ถ้าเราสนับสนุนบริโภคผลิตภัณฑ์จากเกษตรอินทรีย์ก็จะทำให้เกษตรกรนั้นมีกำลังใจและก็มีตลาดในการจำหน่ายกันต่อไปครับ
เรียนรู้ สังเกต ค้นคว้า ทดลอง โลกของเรามีสิ่งต่างๆมากมายให้ค้นหาคำตอบ 18 สิงหาคม วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ
คลินิกเทคโนโลยี สร้างคุณภาพชีวิต กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากคลินิกเครือข่ายที่กระจายอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศ คลินิกเทคโนโลยีที่พึ่งของชุมชน
คุณผู้ชมครับวิธีการทำเกษตรอินทรีย์นั้นเป็นการเปลี่ยนจากเกษตรเคมีสู่เกษตรปลอดสารพิษอย่างแท้จริงนะครับวิธีการก็ไม่ยากครับเพียงแค่จะต้องมีใจมาก่อนก็สามารถประสบความสำเร็จได้นั่นคือคำพูดของอาจารย์ประสิทธิ์กาบจันทร์จากคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับท่านเองนั้นก็มีใจเต็มร้อยให้กับโครงการเกษตรอินทรีย์จึงประสบความสำเร็จติดตามกันได้ในช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิดครับ
ช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิด การคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายเพื่อเข้ารับการอบรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีการปลูกพืชผักเกษตรอินทรีย์อาจกล่าวได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญในการเริ่มต้นเพื่อเปลี่ยนถ่ายจากเกษตรเคมีไปสู่เกษตรอินทรีย์แบบครบวงจรเนื่องจากเป็นเกษตรแบบใหม่สำหรับคนไทย
ถ้าบอกว่าเป็นพืชในระบบของเกษตรอินทรีย์เนี่ยจริงๆแล้ว ผมว่าเข้ามายังไม่เกิน5 ปีนะ เพราะว่าตามที่รู้มานะมันมีการปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตหรือว่าวิธีการทำมาเรื่อยๆจากที่ว่าเป็นเคมีนะก็มาปรับเปลี่ยนมาเป็นปลอดภัยปลอดภัยปุ๊บก็ จะมีระบบเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยทางน้ำการปลูก แบบที่ว่าเขาเรียกว่า ปลูกพืชไฮโดรโปนิกนะก็จะมีหลายวิธีการแต่สิ่งที่เป็นเกษตรอินทรีย์นะก็มีหลายๆท่านที่ทำนะแต่ก็ สามารถ ทำก็แล้วแต่ศักยภาพหรือว่ากำลังของท่านแต่สิ่งที่เกษตรกรเขาทำเนี่ยก็จะเป็น ส่วนมากที่ในพื้นที่ในภาคเหนือนะที่เห็นก็เป็นเกษตรธรรมชาตินะ แต่เราก็นับว่าหนึ่งนั่นก็คือเป็นเกษตรอินทรีย์ แต่ที่จะบอกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วก็ทำเป็นระบบใหญ่ๆนะ ผมคิดว่ามันยังหายากอยู่นะครับเพราะ ถ้าเราจะทำในระบบของเกษตรอินทรีย์จริงๆเนี่ยมันต้องมี การลงทุนนะฮะการลงทุน แล้วก็วิธีการทำ มันมีขั้นตอนมากครับขั้นตอนมากทีเดียวที่ว่าทำเกษตรอินทรีย์นะ แต่ในทางที่เกษตรกรสามารถทำได้นะคือเกษตรธรรมชาติ ที่จะทำให้สภาพแวดล้อมหรือว่าในท้องถิ่นตัวเองนะ เป็นที่ปลอดสารหรือว่าไม่มีการใช้สารพิษนะตรงนั้นแหละคือจะเป็นฐานของเกษตรอินทรีย์ที่ ต่อไปในอนาคต จะมีการพัฒนาในระบบการผลิตต่อไป
แม้ปัจจุบันความสำเร็จจะยังไม่มีมากก็ตาม แต่ในวันนี้ เพียงใจที่คิดจะเริ่มต้นของสมาชิกในกลุ่มต่างๆที่เข้าร่วมโครงการ ก็สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง และจะยั่งยืนได้เมื่อทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันนั่นคือเพื่อสุขภาพที่ดีกว่าและชีวิตแบบพอดีที่มีสุขอย่างแท้จริง
ที่ผมได้เรียนว่าอันดับแรกอันดับมาอันดับหนึ่งนะต้องเป็น นิสัยหรือว่าอุปนิสัยของเกษตรกร ใจต้องมาก่อน เกษตรอินทรีย์นี่ใจต้องมาก่อนนะครับว่าถ้าหากเกษตรอินทรีย์ถ้าไม่รักจริงๆนะมันทนไม่ได้ครับเพราะมันต้อง ทนต้องทำงานหนัก ทำเองทุกขั้นตอนเพราะเดี๋ยวนี้ ส่วนใหญ่และเกษตรกรจะชอบสะดวกใช่ไหมครับ ไปซื้อไปหาแต่ว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ย ซื้อหายากนะครับต้องทำเองเพื่อเป้าหมายในการ ที่จะให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดี ลดต้นทุนแล้วได้ผลตอบแทนที่ดี เรื่องเกษตรอินทรีย์นี้ผมว่า ต้องใช้เวลานานมาก เวลานานคือจะต้อง1ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเกษตรกร2จะต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างดิน3จะต้องปรับเปลี่ยน สภาพแวดล้อม ที่สำคัญมากที่สุดคือระบบน้ำต้องทำนะฮะแล้ว ถ้าบอกว่า จะนานขนาดไหนนี่ผมตอบไม่ได้นะครับว่ามันจะสำเร็จ ได้นานขนาดไหนเพราะว่ามันมีส่วนประกอบหลายๆส่วนประกอบ ที่สำคัญที่ผมเรียนเมื่อกี้นะคือพฤติกรรมของคน นะถ้าพฤติกรรมของคนเขาเปลี่ยน เขามีความมุ่งมั่นนะ ความสามัคคีความร่วมมือกันนะถึงจะสำเร็จนะ
ช่วง Science Trick and Tips ความสำเร็จในการปลูกพืชผักแบบเกษตรอินทรีย์ มีใจรักอย่างแท้จริง รวมกลุ่มเพื่อให้เกิดความเข้มแข็ง เข้ารับการอบรมเทคนิคการเพาะปลูกที่ถูกต้อง ดำเนินการอย่างจริงจัง เป็นเกษตรต้นทุนต่ำที่ลงแรงร่วมใจกันทำภายในกลุ่ม มีตลาดในการจำหน่าย
และนี่คือ Science Hit ประจำสัปดาห์นี้นะครับทุกเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่คุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้และเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตของคุณได้เราจะมีมาให้ชมกันเป็นประจำทุกอาทิตย์นะครับถ้าคุณผู้ชมมีปัญหานะครับต้องการสอบถามสามารถเขียนเข้ามาได้ที่ตู้ปน100ปนสคลองจันทน์กรุงเทพ10240สำนักงานถ่ายทอดและส่งเสริมเทคโนโลยีของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นมีเรื่องราวดีๆรอคุณอยู่นะครับและทุกๆเดือนนะครับสำหรับคำแนะนำดีๆเราก็จะมีเสื้อจากทางรายการส่งไปให้เป็นของที่ระลึกอีกด้วยส่งเข้ามามากๆครับอย่างที่เราบอกกันนะครับว่าวิทยาศาสตร์นั้นมีคำตอบให้คุณอย่างแน่นอนกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับ